โอ้ยสัตว์เอ้ยแม่งแจกที่ขนาดนี้ใครเปียกให้พ่อแม่มึงดิสัตว์แม่งแจกที่ขนาดนี้ถ้ามึงจะแจกเยอะขนาดนี้มึงไปแจกให้พ่อแม่มึงไปเลยไปแจกให้ป้าข้างบ้านปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอามึงไปเลยไป ถ้าจะแจกเยอะขนาดเนี้ย มึงดู เอาไม่ยากบมบมในที่นี่มึงต้องการไหมเนี่ยฮะ การแต่โอดินดินดินนู่นเนี่ยฮะ กูอยากได้ไหมพวกนี้ เห็นราคาที่นี้แทบไม่อยากได้เลย แต่ อยากจะเห็นหน้าจริงๆไอ้คนที่มันนั่งแจกเนี่ย กูอยากจะรู้จริงว่าทำมาหากินของคนอื่นเขาเนี่ย ที่ ดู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  ไอ้ มึงดู เชี่ยมีแต่ทีพีคิดอะไรนักหนาก็ไม่รู้สัตว์ อยากจะเห็นหน้ามันจริงๆคนแจกมันจะเป็นยังไง ตังค์ยังไม่ถึงเชี่ย มาแล้วเสร็จ ใช่อันนี้ ใช่องุ่นเนาะ โอ้ย ล้มเหลวตลอดเลยพวกนี้ อยากเห็นปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอามึงจริงๆเนาะ แจกให้เขาบ้างดิ แจกมาให้อะไรเยอะขนาดนี้ครับเนี่ย มึง แค่นูพิซซ่านี่นี่นี่ระดับแปลกเลยกูยังจะสู้ไม่ได้อยู่แล้วเนี่ย เออเท่ากับกูโง่เนาะ แผนทีมกูโง่ แปลกให้อยากเห็นปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอามาจริงๆขอโทษนะครับที่พูดคำหยาบ อยากจะเห็นจริงๆคนที่แจกนี่เป็นยังไงน่ะ หมดอีเวนต์ก็หมดเถอะ ขนาดตัวแค่นี้ยังไม่มีปัญญาสู้เลยเนี่ยเราเนี่ย เราได้ไอพิซซ่ามาอีกโก ตาย เอาไปให้ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาอีกเนาะ ความลับน่ะบอกแล้วลงได้ความลับสักตัวสองตัวสามตัวน่ะ บอกแล้วคิดคาดไม่ถึงอ่ะ มันเอาดิน เอาไปแจกเพื่อนก็ได้วะ ไปชาร์จแบตละ จริงๆนะอยากจะเห็นหน้าไหม ถ้าทุกคนเห็นผมนะที่ยังไม่ได้อัพตรงนี้ก็ ผมจะยังไม่อัพนะครับ ผมขอโทษเลยสามารถทำได้ทุกอย่าง ที่สามารถทำได้ จับแมงขาหลัง จับแมงอีหยัง อ๋อแมงกีนุ่นแมงกีนุ่นแมงกีนุ่นเฮ้ยขึ้นมาเทียบเป็นมาเทียบเป็นมาเทียบแต่เป็นตัวน้อยตัวน้อยตัวน้อยมาเต้นแบบลอยเต้นมาคอยเต้นมาคอยมาเต้นเรื่องล่างเต้นทางเต้นเรื่องล่างมาเต้นเยิงยางเต้นเยิงล่างเต้นเยิงล่าง
ระวังขาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขาหลบอ่ะโอเค โอเค
มึงให้แต่ระดับอะไรมากันก็ไม่รู้ ป่ะ พวกเราดู ไอพิซซ่ามึงเป็นตังค์จังวะ ตัวทำมาหากินกันนะแทบจะไม่มีเห็นอยู่เลย บนโลกเนี่ยตาละเล่ตาละล่าเนี่ยอันแรกก็ rebirth ไปแล้วอันที่สองก็ rebirth ยังไม่ได้รีอ่ะ เห็นนี่ไหมครับทุกคน เห็นใช่ไหมครับ เฮ้ย โอเมโทมึงช่วยเชียเลย ใครทำในน้ำมนต์ เห็นหน้าปู่ย่าตายายกันทีนะฮะ กูเนี่ยไม่อยากจะรู้เลยเนี่ย เอามะม่วงมาช่วยด้วย ไอ้หมอ ไอ้หมอ ตาลาเลตาลาลาตาลาเลเนตาลาลาอดกาเลโลสตาดาคาปิฮิฮิโมกาโมโกโกฟันโกโกเมฟาน
เห็นแล้วเห็นแล้ว ยาสีฟัน
มาเต้นเลิงลางเต้นเลิงลางฮะ
ยาสีฟันนั่นน่ะจะบอกมีตัง ยาสีฟันใคร แปรงฟันฟันจะได้สวยๆจะได้สวยๆ ใครสวยน้ำมนต์สวยไหม สวยอ่ะมา ไปไหนอ่ะ
ปกติก็เห็นชอบแปรงฟันไม่ใช่เหรอ
เหรอโอ้โห
อันนี้นะคะผมอัดมาเจ็ดนาทีกว่าแล้วเนี่ย แต่ เอิมตัดไปตอน ไม่ใช่วันนี้เดี๋ยวผมจะพอ ตอนเอิม วันนี้ผมจะพอแล้วนะครับเดี๋ยวใกล้ละเดี๋ยวก็พอครับ ผมจะเก็บตังค์แล้วสุดท้าย บ๊ายบายครับทุกคน เอ้ยทุกคนเอ้ยเอ้ยบอมบอมบอมนี่กูซีนี่มาเดินมาเพิ่งเห็น กูยังใหญ่ แค่นี้นะครับบ๊ายบาย